วันนี้มาบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่มีที่ดินนะครับ อยากสร้างบ้านขายนะครับ แต่ไม่มีเงินลงทุนนะครับ เราจะหาเงินลงทุนจากไหนนะครับ จะหาผู้ร่วมลงทุนยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปฟังกันทีละขั้นตอนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ถ้าเรามีที่ดินนะครับ เราต้องตรวจสอบที่ดินเราก็ ให้ดีก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยมันสามารถสร้างบ้านขายจริง ๆ ได้จริงๆนะครับ มีสำรวจตลาดสำรวจอะไรมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรื่องนี้ผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำรวจตลาดมาให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าถนนก็ยังไม่มีไฟก็ยังไม่ถึงน้ำประปายังไม่มีนะครับ แล้วมาบ่นว่าเอ้ยมีที่ดิน เนี่ยไฟยังไม่มีน้ำไม่มีจะสร้างบ้านขายได้ไง อย่างนี้ไม่เอานะ ไม่ต้องมาบ่นนะ <laughs> ก็ที่ดินเราเนี่ยต้องพร้อมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะมีเล็กมีน้อยมี50 วาหรือไม่100 วาไร่หนึ่งนะครับ วิเคราะห์ให้ดีนะครับ สมมติเรามี น้อยๆก่อนละกันนะครับสมมติน้อยๆสัก100 วาก็ได้ แบ่งได้2ล็อกสมมติเจอที่ดินดีหน่อยนะครับ เจอ100 วาแบ่งได้2ล็อกนะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะเอาที่ดินเนี่ยไปจำนองเปล่าๆเนี่ยได้น้อยแน่นอนนะครับเผลอๆได้ราคา เท่าราคาประเมินหรือว่ายังไงของที่ดินนะ ประมาณนั้นคือน้อยไม่พอนะครับ อย่างนี้ไม่พอนะครับ เราต้อง เสริมกำลังเข้าไปนะครับ เราต้องแต่งตัวที่ดินเข้าไปนะครับทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะ เราต้องทำที่ดินให้ดีก่อนนะครับ ถางปุ้งถางป่าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าเรา ที่ดินมันต้องถมก็อาจจะต้องถมก่อนนะครับ หรือไม่ถ้าไม่มีเงินถมจริงๆก็ถางป่าให้มันดูดีนะครับ ให้มันดูเรียบร้อยให้มันดูดีก่อนนะครับ ต่อมานะ เราก็ต้องมาเริ่ม หาออกแบบบ้านแล้วนะครับ ออกแบบบ้านที่เราจะขาย เราวิเคราะห์ตลาดมาแล้วว่าบ้านแบบไหนขายดีขายยังไงนะครับ ออกแบบบ้านมา3ห้องนอนโทนสียังไงที่ดิน 50-60 วาว่าไป นะครับ ออกแบบบ้านมาแล้วก็สร้างเพจนะครับ สร้างเพจแล้วก็ได้รูปแบบบ้านมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปลงกลุ่มต่างๆนะครับ ลงขายตามกลุ่มต่างๆนะครับ ขายที่ดินตรงนี้ location ตรงนี้ที่ดินเท่านี้ราคาเท่านี้สร้างเพจขึ้นมายิง ad โฆษณานะครับ ทำไปแล้วก็ระหว่างนี้เราต้องแบ่งที่ดินด้วยนะสมมติเรามี100 วา100 กว่าวาแบ่งได้2ล็อกนะครับ พอดูแล้วมันโอเคสร้างได้2หลังว่าไปนะครับ แบ่งที่ดินก็ต้องใช้เงินหน่อยนะครับ <laughs> ใช้เงินแบ่งที่ดินเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ ได้รูป 3D มายิง ad โฆษณาลงโพสต์ตามกลุ่มต่างๆนะครับ มีคนทักมีคนสนใจเยอะนะครับ แล้วเราก็จะเอาพวกนี้นะครับ เอาเพจเอาคนทักต่างๆนะครับ ไปเสนอ ที่ดินนะครับ ไม่ใช่เสนอที่ดิน <laughs> เสนอผู้ร่วมลงทุนละกันนะครับ เสนอผู้ร่วมลงทุนว่าเฮ้ยเนี่ยฉันมีที่ดินตรงนี้นะ ฉันเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้นะครับ เนี่ย ฉันก็อยากได้เงินลงทุนนะครับ อยากได้เงินทุนสักล้านหนึ่งนะครับ สักล้านหนึ่งที่ดินแปลงหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ย แปลงเนี้ยนะครับฉันอยากได้ล้านหนึ่งนะครับสร้างบ้านได้หลังหนึ่งว่าไปนะครับ เราก็ นะครับ เอาหลักฐานมาให้ดูนะครับนี่ฉันจะสร้างบ้านแบบนี้นะครับ location ตรงนี้ไปดูด้วยกันก็ได้นะครับแล้วเราก็สามารถ run โฆษณาไปแล้วโพสต์ลงกลุ่มลงอะไรไปแล้วเนี่ยมีคนทักมานะครับมีคนสนใจจะจองค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยขาดเงินลงทุนนะครับฉันอยากได้เงินลงทุน1ล้านบาทอะไรประมาณเนี้ยโดยการที่เอาที่ดินเนี่ยจำนองกับนายทุนนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินนะครับ1ล้านบาทนะครับแล้วเราก็เสนอให้เลยนะครับเราจะ ให้ดอกเบี้ยเนี่ย 20% นะครับ 20% สัญญาอาจจะ1ปีนะครับแต่เราก็บอกไปเลยครับเนี่ยทำเสร็จก่อน1ปีแน่นอนนะครับ เนี่ยสร้างเสร็จเนี่ยก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ 5-6 เดือนก็สร้างเสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้วเนี่ยขายได้แน่นอนนะครับถ้า6เดือนสร้างเสร็จเนี่ยสมมติล้านหนึ่งเนี่ยนะครับได้ 20% เนี่ยคือ 200,000 เลยนะครับ 200,000 ของ6เดือนเนี่ยคือแบบ เยอะนะครับแบบว่า6เดือนได้ดอกเบี้ย 20% เนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับเราก็ต้องทำให้เขามั่นใจนะครับแล้วก็ยัดความโลภไปก็คือดอกเบี้ย <laughs> นะครับเขาก็มาดูทุ่งดูที่ดูความเป็นไปได้นะครับดูแบบบ้านเราดูเพจเรานะครับดูเอ้ยมีคนสนใจนี่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้มีคนจองจริงนะเราก็ให้ดูในเพจในอะไรนะครับ แล้วก็งัดไม้ตายไปอีกข้อหนึ่งก็คือเฮีย เนี่ยถ้าจำนองแล้วนะครับผมไม่เอาเงินล้านหนึ่งเลยก็ได้นะครับทยอยให้มานะครับ เดือนละ 200,000 ก็ได้5เดือนนะครับ เฮียจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเงิน 200,000 แรกนะครับก็จะเอามาทำโครงสร้าง นะครับทำโครงสร้างอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อีกงวดหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าเราเบิกค่างวดเฮียเลยนะครับ <laughs> เฮียไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเอาเงินล้านมาเนี่ยเฮียอาจจะกลัวว่าไม่เอาไปสร้างบ้านแต่นี้เฮียไม่ต้องกลัวนะครับ เอาเงินมาปุ๊บสร้างให้เห็นนะครับพอเห็นแล้วปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเอาอีกนะครับอีกเดือนนึงก็อีก 200,000 แล้วเราก็สร้างให้เห็นนะครับ สร้างให้เห็นสร้างให้เห็นนะครับเฮียจะได้มั่นใจนะครับว่าเอาเงินมาเนี่ยไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นแน่นอนเอามาสร้างบ้านแน่นอนนะครับไม่ต้องให้ล้านหนึ่งนะครับ อาจจะงวดแรกขอสัก 250,000 ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ คุยนะครับหวาดล้อมนะครับถ้าผมเป็นเฮียเป็นเจ๊ที่มีตังค์นะครับแล้วไม่รู้จะเอาเงินไปลงทุนอะไรนะครับ ก็สนใจนะครับ <laughs> แบบว่าความเสี่ยงก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า โฉนดก็จำนองเป็นชื่อเราเขาเอาไปขายใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโฉนดตัวจริงก็เก็บไว้ที่เรานะครับแล้วก็จำนองหลังโฉนดเป็นชื่อเราอีกนะครับ ตอนขายบ้านเราก็ไปกับเขาด้วยนะครับแล้วเราก็ไปเอาเงินล้านหนึ่งเราคืน <laughs> พร้อมดอกเบี้ย 200,000 นะครับแล้วเจ้าของที่ดินเขาก็ได้ส่วนต่างไปนะครับสมมติเขาขายบ้าน2.4 ล้าน ให้เรา1.2 ล้านเขาก็เหลือ1.2 ล้านประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่แบบ คุยกับเฮียกับเจ๊นะครับคนที่มีเงินคนที่เรารู้จักแต่ว่าเราต้องแต่งตัวหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ที่เปล่าๆเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอกไปเฮียเจ๊ฉันอยากสร้างบ้านขายเนี่ยจะเอาที่มาจำนองนะครับได้ไหม เฮียเจ๊เขาก็ให้สูงสุดก็ตามราคาประเมินกรมที่ดินนะครับไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ถ้าเราแต่งตัวนะครับปรับที่มีแบบบ้านแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ อ่ะลงโพสต์ ตามกลุ่มยิงแอดโฆษณามีคนทักเยอะยิ่งมีคนจองแล้วด้วยนะโอ้โหเฮียเจนี่ตาลุกวาวเลย <laughs> มั่นใจเลยว่าขายได้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับได้ดอกเบี้ยนอนเนาะนะครับ 200,000 บาทภายใน6เดือนนะครับประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับลองเอาไปประยุกต์ปรับใช้ดูก็ได้นะครับก็คิดว่าได้นะครับแล้วไม่ใช่ว่าคนแรกไม่ได้นะครับเราก็ต้องเสนอหลายๆคนนะครับเราไม่ได้ไปขอเงินเขาฟรีๆนะเราแบบ เอาดอกเบี้ยไปให้เขานะเหมือนกับว่า สมมติกำไรบ้านเนี่ย500,000สมมติกำไรบ้านหลังนี้500,000นะครับเราก็ยอมตัดกำไรเราเนี่ย200,000เนี่ยให้นายทุนไปนะครับเราก็เหลือ 300,000อะไรประมาณนี้นะครับ เขาต้องขอบคุณเรานะครับ <laughs> คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเราไปขออย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราช่วยให้เขาแบบโหลองหารดูดินะครับ200,000 6เดือนเนี่ยโหเดือนละ หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น 9 เปิดรับสมัครแล้วนะครับเริ่มเรียนเนี่ยเริ่มสอนสดเนี่ยวันที่ 28 ตุลานะครับถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะก็สอนสด 5 วันนะครับเรียนสดออนไลน์นะสอนสดไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับก็ท่านใดสนใจสมัครเนี่ยถ้าสมัครก่อนนะก็จะได้เรียนย้อนหลังของรุ่น 8 ก่อนนะครับเรียนย้อนหลังก่อนเบื้องต้นแล้วก็รอเรียนสดของรุ่น 9 วันที่ 28 ถึงวันที่ 1 นะครับ ก็เนื้อหาเนี่ยก็อัดแน่นอัดเต็มให้ทุกอย่างเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะมือใหม่จริงๆนะครับสอนตั้งแต่เริ่มหาที่ดินเลยนะครับขั้นตอนการก่อสร้างขั้นตอนการเจรจาต่อรองที่ดินนะครับ ขายยังไงนะครับยิงแอดยังไงนะครับโพสต์ยังไงเพจยังไงขั้นตอนการก่อสร้างยังไงคุยกับผู้รับเหมายังไงนะครับไม่ให้โดนโกงนะครับทำสัญญายังไงนะครับมีสัญญาต่างๆส่งให้ก่อนนะครับมีหนังสือให้อะไรให้นะครับก็ราคาพิเศษนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,900 นะครับใครสมัครมาก่อนเนี่ยเหมือนได้เรียน2รุ่นเลยนะเรียนรุ่น8ย้อนหลังแล้วก็เรียนรุ่น9ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็ได้ผมเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับมีอะไรติดปัญหาตรงไหนเนี่ยโทรมาคุยกันได้เลยนะครับก็คุยโดยตรงเลยนะผมคุยเองนะครับโทรมาปรึกษาโทรมาคุย เรียนเสร็จแล้วหรือก่อนเรียนนะครับ ติดปัญหายังไง มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงดี ไม่มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงดีอ่ะมีสอนให้หมดเลยนะ ไม่มีที่ดินไม่มีทุนนะครับ ก็เริ่มได้นะครับ ใช้เงินแบงค์ได้ กู้เงินธนาคารได้นะครับ ให้ลูกค้ากู้ก็ได้นะครับ มีหลากหลายวิธีมากเลยครับ สอนแบบอัดแน่นอัดเต็ม 5 วันนะวันละชั่วโมงครึ่งนะครับ ใครอยากมาศึกษาหน้างานจริงนะครับ โครงการผมเองนะครับ ก็มาได้ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็ถ้าใครมาเนี่ยก็จะพาเดินดูนะครับอย่างนู้นยังไงอย่างนี้ยังไงเดินก็คุยกันนะครับ คุยกันเหมือน คุยกันตัวตัวอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเค สมัครก็ทักไลน์มาเลยครับ